ก็ไม่อยากจะตบไก่ให้ดูสักเท่าไหร่หรอกนะ บอกเลยปืนที่ผมยิงอ่ะคมยิ่งกว่ามีดอีก
ช่วยด้วย
หูผมยิ่งกว่าตาเหี่ยวฮะ ได้ยินเสียงกระโดดมาจากหลังบ้านเฮียกูแม่งอยู่หลังบ้านแน่เลยนี่ไงเฮียชิบหายละ โอ้ยังไม่ดาวไอ้เฮีย เอาไม่ตั้งหลัก นี่ไงดาวดีโง่เฮ้ยเฮียชิบหายแล้วแม่งมีเพื่อนมึงดาวไปสัตว์ยังไงก็ไม่ได้ตึงหรอกเฮียกูแม่งตึงสุดในที่นี้ไล่สัตว์ ดีกรีแชมป์กาแล็กซี่อะครับไอ้เฮีย ข้างล่างแม่งมีตัว เนี่ยแล้วก็งัดหัวไงไอ้เฮียพ่อมันไม่ติดหัวสักเม็ดไอ้เฮียลงไปซัดแม่งเลยแล้วกัน ไม่ไงตายไปดิเฮียแม่งมีกี่ตี้วะเนี่ยไอ้สัตว์แม่งโคตรเยอะเลยว่ะเก็บของแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูลงไปจัดมึงต่อแน่ มึงหนีกูไม่พ้นหรอกไอ้เด็กเชี่ยมานี่มาให้แม่ตีตูดนี่มา พ่อจะซัดให้เรียบเลยมา เฮ้อ ดาวเฮ้อเป็นไงเฮ้อหวั่นเกงหวั่นเกง หวั่นเกงตั้งไอวอลก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะเพราะพี่มีระเบิดนะมา ดาวอีกหนึ่งเป็นไงหวั่นเกงดาวอีกหนึ่งหัวแดงเถือกดาวอีกหนึ่งจังหวะนี้ เก็บสามดาวอีกหนึ่งเก็บสามเป็นไงไปบอกพี่มึงด้วยนะว่ากูชื่อ JOSEPHNAH จ๊ะ เจอได้มาเถอะไม่เคยกลัว ภาพดังต่อไปนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างแรงแกนและแพลตินัมไปดูกันเลยไป เป็นไงไอ้เหี้ยเป็นไงตายอย่างง่ายโถยังไม่ได้ซัดสักเม็ดเลย ไม่เป็นไรไอ้สัตว์กูโดดใหม่ได้คนเราผิดพลาดกันได้ผิดพลาดแล้วเราต้อง เริ่มใหม่ ล้มแล้วเราต้องลุก ด้วยขาตัวเองจังหวะนี้เจอคน ซัดไปไม่ตายตรงนั้นอีกหนึ่งซัดไป ก็ไม่ตายเหี้ยพ่อมึง เราต้องใช้ปืนระเบิดให้เป็นประโยชน์โดนแน่นอน 100% นี่ไงเฮีย โบตีหน้านี่แม่งเลยละกันแดงละเม็ดหนึ่งแดงละเม็ดหนึ่ง ยิงระเบิดเข้าไป โดนไอ้เหี้ยพ่อมึงอะเอ้ยดาวอะโคตรตึงระเบิดอีกเม็ดหนึ่งดาวหมดตี้แน่นอน แน่นอนกูเชื่อ เป็นไง เป็นไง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 เป็นไอ้เหี้ยมันดาวเฉยๆสัตว์
Double kill.
ยังไม่หมดตี้เลย ไอ้เหี้ยหลายตัวเกินว่ะตั้งหลักไปทันแป๊บนึงนะ มีรถว่ะมีรถขับรถหนีเลยเปล่าเอ้ยเอ้ยมีตัวไอ้เหี้ย เจอกูเจอกู ไปเนี่ยดาวไปดิเป็นไงเป็นไงไอ้สัตว์เป็นไง เจอกูดีกีละแชมป์จักรวาลไปดิเจอไปดิ
Triple kill.
หวั่นเกงหวั่นเกงไอ้เหี้ย เจออีกตีนึงอยากโดนซะแบบ1-4อะไรอย่างเงี้ยมาจัดให้กูหน่อยดิ เดี๋ยวเล่นแม่งให้หมดเลยตีข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวโดนกูเก็บหมด ขอแบบ1-4ตึงตึงได้เปล่าไอ้ไก่ ระเบิดไปก่อนหนึ่งลูกละลายไอ้วอ ไป จังหวะนี้พ่อสี่ตัวไอ้เหี้ยชิบหายละตั้งหลักตั้งหลักไม่เป็นไรกูไม่เคยกลัวตั้งแคมไฟก่อนตอนนี้ เป็นไงหนึ่งหัวไปหนึ่งเม็ดโดนหัวไปหนึ่งเม็ดแล้วจังหวะนี้โดนลุมกูไม่ลนครับกูไม่คนกู กูไม่มีวันลดครับทดทีใต้วอลไป2เม็ดไอ้เหี้ยตามทำเหี้ยอะไร2เม็ดเดี๋ยวนี้เจอตัวลากหัวแดงเถือกดาว ไอ้เหี้ย อาพักจากโหมดแรงกูมาเล่นหมาป่าเดียวดายก็ได้เหี้ยกูจะมาแบกสาวเว้ยกูสุ่มทีมเจอสาวไว้จะแบกสาวให้ดูแล้วกันนะ แบกให้เป็นบุญตาแบบสาวร้องกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยกูโหดเกินอะไรเงี้ย ทีมนู้นมี2ตัวแต่กูเก็บไป4อ่ะ ดาวเอ้ยยังไอ้เหี้ยโดนไป1เม็ดดาวห้อง ตรงหนึ่งตรงกล่องหนึ่งดาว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 ไปดิดาวไปดิ ระเบิดไป ดาวเอ้า ไก่เกินไก่เกิน ตอนนี้กูจะมาแบกสาวกูพูดเลย ดาวยัง หัวแตกยัง เดี๋ยวกูลากหัวให้ดูเลยตาเนี้ย ไงไว้ไว้ชินมูดเอสบะบะบะป้องเป็นไงแดงเถือก ดาวอีกหนึ่งไม่ใช่ไม่โดนโดนดาวแต่ไม่ดาวอะไรวะงงดาว ดูผิดไปนิดเดียวนี่ไงเจอกูเข้าไปซัดกับมันเลยไม่ต้องกลัวแบกสาวโชว์ตอนเนี้ยนี่ไงดาวตับกระสุนแป๊บกระสุนหมด ดาวหนึ่ง แดงเถือก ดาวหนึ่งไอ้เชี่ยยังไม่ได้ยิงไม่ออก ดาวหนึ่งไอ้เชี่ยแม่งไม่ขึ้นหัวโถ่เอ้ยแม่วายมาชินมูโชว์ไปก่อนละกันสเต็ป แดงเถือกแน่นอนตานี้ ดาวเป็นไงเป็นไงไม่ต้องลากไม่ต้องลากให้เสียเวลาดาวนี่ กูบอกเลยตานี้กูมาแบกสาวดาวอีกหนึ่ง ดาวหนึ่งอะไรวะไอ้เหี้ยลากไม่โดนเลย เอาไม่เราต้องกลับไปตั้งหลัก นั่งรอตรงนี้ เชื่อกูนั่งรอตรงนี้แหละ ดาวแดงเถือก ใครบอกไม่แดงเดี๋ยวกูตีปากให้ แดงไอพ่อมึงไม่ตายแดงเป็นไงเป็นไงเป็นไง ชนะไปดีแบกสาวชนะไอ้เหี้ยโคตรตึง ตึงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว